อั้ม พัชราภาโผล่กอดไฮโซคนดังกลางงานแต่งหลังได้เจอกัน ผ่านพ้นไปอย่างชื่นมื่นสำหรับงานแต่งงานของเมพิชชนาธและไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ โดยช่วงเช้าเป็นพิธีแต่งงานแบบไทยจีนไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวันที่ สิบหก ธันวาคม หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า สาม ปีและต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่รวบรวมซุปตาเบอร์ต้นๆมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวเพียบเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นอั้ม พัชราภา เอสุภชัย เป้ยปานวาด กระแตสุภักษร ครีมเปรมสินี เมปธิดารวมถึงเหล่าบรรดาคนดังอีกมากมายที่มาร่วมเป็นสักขีพยานรัก ล่าสุดมีอีกหนึ่งซีนสำคัญในงานแต่งเมพิชชนาธไฮโซบิ๊กหลังแหวนแหวนปวริศา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของอั้ม พัชราภาและไฮโซกึ้งเฉลิมชัยที่ได้เจอกันในงาน และมีช็อตสำคัญที่ทั้งคู่โอบกอดแนบชิดเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจสุดๆโดยทางด้านแหวนแหวนยังได้เขียนแคปชั่นชวนจิ้นด้วยว่าหลังจากคุณพี่อ้ำได้รับช่อดอกไม้เจ้าสาว คุณพี่อ้ำและเฮียกึ้งก็เดินมากอดกันแอดเอาแพตราป้าแอดคึงเฉลิมชัย เอ๊ะยังไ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 ง ไม่รู้ล่ะยังไงน้องก็จิ้นคู่นี้นะถึงจะดูแววริบหรี่เหลือเกินแก่แก่ กันแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะละเห็นพี่อ้ำบอกสเปคขอหนุ่มตีก็ลงเอยกันไปนี่แหละจบครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็ว่าจะไม่รัก